มาอีกแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ช่องอิสานบ้านดงบัง วันนี้ก็ มื้อนี้บ่ได้ออกไปไส อ่าติดภารกิจอยู่กับสวนนี่ อาศัยแรงงานผู้เดียวเนาะพี่น้อง ก็เลยดูแลสวน ตอนเช้าก็ได้รดน้ำ อ่า สายๆมาก็เลยเข้ามา ทำการห่อ บักสีดาเพิ่มเติมสำหรับพี่น้อง อยู่ในสวนนี่ละ ก็ยังสิได้ห่อต่อไปอีกเรื่อยๆอยู่ อ่าอันนี้เป็น บักสีดา อ่าอายุ ก็สิเก้าเดือนแล้วพี่น้องเก้าเดือน เออห่อหลายแล้วซุ่มใหญ่ซุ่มห่อก่อนก็ รุ่นห่อก่อนก็หน่วยใหญ่ ระบัดที่นี่ ปัญหาเริ่มจะเกิดตามมาอีกแล้วพี่น้อง เอ่อเพราะว่า <laughs> บักสีดาหน่วยใหญ่ขึ้นอ่าลูกใหญ่ขึ้น อ่าเริ่มใหญ่ขึ้นสละเราห่อแล้ว วันนี้ก็กิ่งก็เอ็น อ่าช่วงนี้ก็ลมแห้งสละพี่น้อง หักไปก็หลายกิ่งแล้ว อ่าเพราะว่าเอาเอามันเอาหน่วยหน่วยเอามาชุดแรกรุ่นแรกมันต่อไป ก็เลย รู้สึกว่าจะไว้หน่วยเขาหลายเกินไปก็เห็นต้นว่ามันใหญ่อ่าสมบูรณ์แน่แล้วพี่น้อง ก็เลยเออ ไว้ลูกหลายแน่ต้นหนึ่งก็ประมาณ ยี่สิบสามสิบ สามสิบกว่าหน่วยนี่ละแต่ละต้น ที่นี่ก็ เอ็นหักสิหักสำหรับพี่น้องนี่ เออ กิ่งไหนที่มันอยู่สูงแต่ว่ากิ่งไหนที่ต่ำๆก็ ย่อย ติดดินแล้วละพี่น้องนี่ อันนี้ก็ต้องหาวิธีมาค้ำซอยแล้วนี่ ขนาดสองหน่วยหนึงก็ได้ ไว้สองหน่วยหนึงก็ดิกิ่งสิหักแล้วนี่ ยังไงบ่ทันเต็มที่เลย เนี่ยสองมากเนี่ยสองหน่วยเนี่ย ก็ยังสิได้ได้ห่ออีกอยู่ต่อไปอีกอยู่นี่ อืม ต้นน้อยๆที่ค้ำไว้ก่อนนี่ก็ ขนาดว่าเอาเชือกพยุงซอยแล้วก็ยัง หักอยู่พี่น้องหักไปกิ่งนึงแล้วสองหน่วย หน่วยเขาใหญ่ขึ้น เอ่อเริ่มใหญ่ เนี่ยต้นเนี่ยไว้ที่ว่าต้นน้อยๆไว้สามสิบหน่วยพี่น้อง นี่เอ่อได้ค้ำดึง ดึงทุกกิ่งเลย บ่กิ่งน้อย หน่วยนี้ก็ ใกล้สิแก่แล้วนี่ เออใกล้สิได้เก็บผลผลิตแล้ว คันบ่ค้ำเนี่ยกิ่งหักแล้วนี่ หน่วยนี่ ขนาดไว้หน่วยเดียวก็ได้ หน่วยลูกมันใหญ่พี่น้องหน่วยนี่ รู้สึกว่า รู้สึกว่า เออ น้ำหนักเขาหลายขึ้นแล้ว หน่วยเริ่มใหญ่ขึ้น ก็ต้องหาวิธี ต้องค้ำคือต้นนี้แหละพี่น้องเนี่ย ทุกต้นเลยแหละสงสัย อันกิ่งสูงๆนี่แหละมันจะเป็นปัญหาเนี่ย กิ่งสูงๆจังซี่พี่น้อง เนี่ยขนาดดึงไว้นะก็ไว้สองหน่วยเนี่ยเนี่ยกิ่งน้อยๆสิหักแล้วเนี่ย มันสิหักบางนี่ละมองเขาผูกนี่ละพี่น้องมันหนักโพดหนักน้ำหนักเกิน เพราะว่าหน่วยมันจะเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะ กิ่งที่ต่ำๆก็ลงไป ติดดินพุ่นแล้วล่ะ ย่อยลงติดดิน จังซี่ ต่ำๆก็ย่อยลงติติดดินแล้วเลยพี่น้องเนี่ย สองหน่วยเนี่ย อันนี้อันติดดินอยู่ซี่โดนๆก็ แมลงแล้วพี่น้อง ที่เขาไปแทะไปกัดแล้วกัดถุงขาด นี่ กิ่งนี่ก็ ไว้สี่หน่วย ที่ตะกี้กิ่งอยู่ทั้งผีพี่น้องมันนี่เอ็นลงมาคันบ่มาบ่มา ค่างามตัวนี้ก็หักแล้วเนี่ย นี่ก็จะเริ่มหัก เนี่ยกิ่งเอ็นลงมา หนักหนักน้ำหนักหน่วยเขาหลายขึ้นเรื่อยๆ เนี่ยต้นนี้ละต้องได้ค้ำแล้วเนี่ยพี่น้องเอ้ย อ่า ไว้หน่วยหลายโพดเนี่ย เอ็นลงมาเรื่อยๆน้ำหนักหน่วย หลายขึ้นเรื่อยๆนี่ต้นเนี่ย เอ็นสิจูดินแล้วเนี่ย พ่นกระจูดินไปหลายแล้ว กิ่งล่ะ อันที่ว่าอยู่สูงๆนี่ล่ะพี่น้องกิ่งมันสำคัญมันสิหัก กิ่งนี่ก็ โอ้ ไว้ สาม สี่ห้าหน่วยนี่ก็สิหักคันบ่มาฆ่า กิ่งข้างล่างไว้ก็หักแล้วพี่น้องนี่ รับน้ำหนัก หลายเกิน นะฮะ ต้นหนึงก็ประมาณสามสิบ สามสิบกว่าหน่วยล่ะพี่น้อง เอาคงสิไว้ บ่เกินจากนี้ อันไปจักสี่ห้าสิบหน่วยนี่ขนาดว่า อ่าเด็ดหน่วยทิ่มน้ำเลยพี่น้อง การห่อก็ว่าบ่แม่นว่าห่อเอาเบิดทุกหน่วย ก็คือมีเด็ดทิ่มน้ำ อืม เด็ดทิ่มเรื่อยๆ มันรู้สึกว่ามันหลายโพดเฮาก็เด็ดทิ่ม นี่ขนาดว่าเด็ดทิ่มก็ยัง เอ็นลงมานี่เอ็นสิฉีกแล้วนี่กิ่งนี่ อ่าหน่วยสิห่อก็ เริ่มใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆพี่น้องซุ่มเป็นดอกอยู่ก็มี ก็ เบิ่งว่า กิ่งใดเป็นตะรับน้ำหนักบ่ไหวก็ ต้อง อ่าเด็ดหน่วยเขาถิ่มเลยพี่น้อง ต่อไปสิไว้เบิดซุหน่วยก็ไว้บ่ได้ เพราะว่าต้นเขายังน้อยอยู่ ให้ อายุ ปี กว่าๆขึ้นไป กันยังค่อยมาว่ากันอีกเทื่อนึงให้กิ่งเขาใหญ่กิ่งเขาว่ากันอีกเทื่อนึงให้กิ่งเขาใหญ่กิ่งเขาสมบูรณ์กว่านี้ก่อน สินะพี่น้อง ช่วงนี้ก็ต้องหาไม้มา ค้ำซอยเขา ให้เขากิ่งอย่าให้กิ่งเขาฉีก บางต้นก็ กำลังเป็นหน่วยสิได้ห่อต่อไปนะพี่น้องนี่ นี่กิ่งนี่ก็ ตะกี้อยู่พี่ วันนี้ลงมาก็หน่วยใหญ่ขึ้นนี่สิจูดินแล้วนี่พี่น้อง คันติดดินก็คงสิบ่ฉีก คงสิบ่หักดอก อืมเอาไว้สามหน่วยนี่กิ่งนี่ ต้นพี่อยู่กับประมาณสามสิบหน่วยคือกันนี่ก็ได้ นี่กิ่งนี่แหละมันสิฉีกนี่สองกิ่งนี่ เนี่ยพี่น้องไว้สองหน่วยนี่ก็ น้ำหนักเกือบโลแล้วนี่ กิ่งเอ็นลงมา กิ่งนี่ก็คือกันนี่ สองหน่วย ยังบ่ทันใกล้สิแก่พอได้เก็บเลยนี่พี่น้อง ขนาดหน่วยเขาก็ได้ น้ำหนักหน่วยเขาก็สิใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ หนักขึ้นเรื่อยๆ กำลังเป็นหมากำลังสีห่อกะ หลายพี่น้องนี่ เป็นหน่วยออกมาเรื่อยๆ แล้วก็ต้องเบิ่งซะก่อนว่า เขาสิรับน้ำหนักไว้บ่แต่ละกิ่งนี่ นี่ขนาดว่า ไว้แค่กิ่งนี่ไว้แค่สองหน่วยนี่ก็สิสิฉีกแล้วพี่น้องนี่ อันสามสี่ขึ้นไปคงบ่รอดแน่ นี่ก็ประมาณนี้จัก อาทิตย์ตั้งสิเก็บได้นี่พี่น้องเนี่ยเป็นอาทิตย์ คงสิน้ำหนักก็คงสิรับไว้อยู่เนี่ย ทีแรกก็กิ่งอยู่สูงอยู่พี่น้องกิ่งเขาก็ได้ ซี่ขึ้นทั้งฟ้าพุ่นละ อ่าซี่ออกข้างนี่ละ วันนี้พ่อ หน่วยใหญ่น้ำหนักเพิ่มขึ้นก็ ค่อยๆเอ็นมากสิแล้วนี่ ย่านฉีกอยู่กิ่งนี่ก็ได้ ต้องหาไม้ค้ำไม้ ฝังหลักค้ำดึงหน่วยก็ซอย นี่ก็สองหน่วยคือกันนี่ นี่ก็ประมาณสองอาทิตย์ก็สิได้เก็บแล้วนี่ คงน่าจะบ่ฉีก นี่สองหน่วยเองพี่น้อง คน สิหักแล้วนี่ ห่อไปพูนแล้วพี่น้องมันกำลังทยอยห่อไปเรื่อยๆ อยู่ในสวนก็มาสังเกต ไฟก็ไหม้ป่ามาแล้วพี่น้องพุ่นน่ะ ควรมาเอ๊ะมาสังเกตมื้อนี่ เอ่อเทิงภูเขา นี่ล่ะอยู่หลังไร่นี่ล่ะ ควันไฟคือหลายแท้ว่าซั่นว่า มาสังเกตเบิ่งคักไฟไหม้ป่าแล้วพี่น้องนี่ แต่ดีว่าทางลม ลมมันบ่ มาทางพี่ หุ่นควันอยู่หุ่นพี่น้อง ลมมันบ่ มาทางพี่ หุ่นควันอยู่หุ่นพี่น้อง พูนไกลๆหุ่นทั้งยอดเขาหุ่น ลามมาฟังทั้งพี่แล้ว มันไหม้มาจากทางเอ่อ เขตข้ามจังหวัดพุ่นน่ะพี่น้อง หนองบัวลำพูพุ่นละ อ่าไหม้ลาม ภูเขามาทางพี่มาทางพี่ เอ่อ ฟังทางนี้ฟังทางอยู่ไห้นี่เป็น เขตของ จังหวัดอุดรพี่น้อง ข้ามเขาลูกนี้ไปก็ หมายความว่าเป็นเขตของหนองบัวลำพู ฟังนั่น ต้องฟังหลักคำแล้วพี่น้องเอ้ย ภาระต่อไป หญ้าก็เริ่มหกอยู่นี่ ภาระต่อไปก็ต้องนี่ละ ซอยพยุงเขานี่ละ กิ่งหักแล้วก็สิ โอ้ย เสียหายสำหรับพี่น้องนี่ สองหน่วยนี่ก็ พอขันอยู่โคนกิ่งก็บ่เท่าใดขันอยู่ปลายๆจังซี่พี่น้อง อยู่ปลายๆเขาก็สิ ถ้ารับน้ำหนักบ่ไหว ไฟก็ไหม้ป่าแห้งแล้งฟังเสียงเหยียบเหยียบใบตองรถพี่น้องแห้งเป็นแห้ง ช่วงนี้ต้องรดน้ำทุกมื้อเลยเนี่ย น้ำก็ต้องหดทุกมื้อ บ่หดก็บ่ได้พี่น้อง เพราะว่า มันแห้งโพดแนวอยู่ เทิงภูเขาก็ แห้งก็เลยต้องจำเป็นจะต้องหดน้ำทุกมื้อ ช่วงหน้าแล้งนี่ พุ่นละฝนตกพุ่นละพี่น้องคือสิสำบายขึ้นมาเนี่ย ตอนนี้ก็ โอ้ หดน้ำ ส่วนสิแล้วก็ แต่เช้าฮอดเที่ยงพุ่นละพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละมื้อนี่ คักอยู่ ได้กำลังดี แต่ว่าเมื่อย <laughs> ตักน้ำหิวหดเอาแล้วล่ะพี่น้องเพราะว่าเครื่องทุ่นแรงยังบ่ทันครบบ่ทันสมบูรณ์ อ่า ตักน้ำพี่เราจากบ่อพี่เราหดสวน ออกซิดาสองร้อยต้นเงาะ หกสิบต้นพุทรา อ่าจัมโบ้น้ำสามรสพร้อมอย่างอื่นอีกน้ำละพี่น้อง ตักน้ำพี่เราจากบ่อพี่บ่อพักน้ำเดี๋ยวเฮ็ดไว้พี่ หิวหดไปซะแล้วพี่น้อง อืม พอเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงต้นไม้ไว้สักก้อนนั่นสินะ พี่ละตักน้ำจากบ่อพี่ละสามบ่อนี่พี่น้อง เออ เพราะว่าเครื่องสิเฮ็ดทำระบบน้ำก็ยังบ่ทันสมบูรณ์แบบ เอ่อต้อง พยายามรักรักษาต้นไม้ไว้ก่อน ตรงนี้ก็ตัดแต่งกิ่งก็เริ่ม เอ่อ ตัดแต่งกิ่งแตกใบอ่อนออกมาแตกดอกออกมาก็สิ ต่อไปอีกจักประมาณ อ่า เดือนหนึ่งพี่น้องได้ห่ออีกแล้วชุดนี้ก็ได้ ตัวนี้ชุดนี้ก็ดกบัดนี้เพราะว่าต้นเขาใหญ่สมบูรณ์แล้ว ต้นเขาใหญ่เติบแล้วอันต่อไปอายุได้ปีสองเดือนแล้วนี่ อ่าบักสีดาชุดนี่ ปีสองเดือน บัดที่นี่แตกกิ่งออกมาใหม่บัดนี้ ต้นใหญ่กว่าเก่า หลายกว่าเก่าบัดนี้พี่น้องห่อ ห่อยังดูเดือดต่อไปนี่ อีกประมาณเดือนนึงนี่ อายุได้ปีสองเดือนแล้วนี่ อ่าบักสีดาชุดนี่ ปีสองเดือน บัดที่นี่แตกกิ่งออกมาใหม่บัดนี้ ต้นใหญ่กว่าเก่า หลายกว่าเก่าบัดนี้พี่น้องห่อ ห่อยังดูเดือดต่อไปนี่ อีกประมาณเดือนนึงนี่ เพราะว่าเขาก็เป็นหน่วยแล้วจับหมาก เป็นดอกออกมาแตกดอกออกมาเรื่อยๆ เป็นหน่วยแล้วกำลังเป็นเอ่อ หน่วยน้อยๆแล้วพี่น้องนี่ เนี่ย ก็ต้องรดน้ำเขาเรื่อยๆเพราะว่าพอขาดน้ำเดี๋ยว เอ่อหน่วยเขาสิล้นสินะพี่น้อง หน่วยสิล้นดอกเขาสิล้น มันสิบ่สมบูรณ์ สิบ่เป็นเป็นหมากให้สินะจำเป็นก็ต้อง เอ่อ ต้องรดน้ำเขาทุกมื้อนี่พี่น้อง อืม เป็นดอกออกมาสิ เป็นหน่วยยันเอ่อเขาล้น ยันหน่วยเขาร่วงนะดอกร่วงสินะหน่วยร่วง เลยจำเป็นจะต้อง รดน้ำ รักษาความชุ่มชื้นไว้ อย่าให้ อย่าให้หน่วยเขาล้นวันต่อไป อันขาดน้ำทันทีแล้วนี่ หน่วยโลนดอกร่วงแล้วพี่น้อง ขาดน้ำอ่ะ มาจับหน่วยให้แล้วนี่ ก็ต้องพยายาม รดน้ำเขา รักษาความชุ่มชื้น ให้ต้นเขาได้เพื่อไปล่อเลี้ยง หน่วยของเขา ก็ พ้นไปจากเดือนนี้ไปหาเดือนเมษาก็ คงจะมีฝนตกลงมาอยู่มั้งพี่น้องเดือนเมษาอะไรอดเอาอีกจะประมาณเดือนหนึง แห้งคักตอนนี้ แห้งแรงคัก ช่วงนี้ตัดแต่งกิ่งไปแล้วก็ ยังมีห่อหน่วยอยู่ปลายๆพี่น้องก็บ่หลาย เสียวหน่วยเสียวผลผลิตรุ่นใหม่แล้ว อ่าเป็นดอกเป็นดอกเริ่มเป็นหน่วยแล้วดอกบานเป็นหน่วยออกมาแล้ว อีกประมาณเดือนนึงเนี่ยก็ได้ ได้ห่อแล้วพี่น้องเนี่ย อ่ารุ่นนี้ก็ร้อยต้นรุ่นอายุเก้าเดือนพุ่นก็ร้อยต้น รุ่นเก้าเดือนพุ่นก็ ห่อก็ยังบ่ทันเต็มที่ปานใดพี่น้องเพราะว่า อ่าต้นเขายังเล็กอยู่ ก็จำกัดหน่วยเขาว่าไว้หน่วยเขาอย่าให้เกินต้นหนึ่ง สามสิบหน่วยจังซี่นะ อ่าแต่ว่าชุดนี้ก็ รุ่นนี้ก็น่าจะเอาได้เต็มที่แล้วพี่น้องเนี่ย เอ่อต้นหนึ่งก็คงจะบ่หน่วยหน่วยคือกันเพราะว่าต้นเขาใหญ่แล้วต้นเขาสมบูรณ์แล้วก็น่าจะรับรับรับน้ำหนักของลูกเขาได้อยู่ สินะน่าจะได้อยู่ประมาณ เอ่อ คิดว่าหลายหน่วยเดี๋ยวก็สิอัปเดตให้พี่น้องเขาเบิ่งอีกเทื่อนึงว่าเออเวลาห่อบักสีดารุ่นนี้ตัดแต่งกิ่งไปแล้ว เอ่อแตก แตกใบแตก ดอกก็มาแล้วห่อแล้วสิได้ต้นหนึงประมาณจักกี่หน่วย จักกี่ลูกสินะพี่น้องเดี๋ยวก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึง สำหรับคลิปนี้ อ่าก็ขอบคุณที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปดีๆ อ่า อ่าหรือว่าไปนอกสถานที่ ถ่ายคลิปดีๆมาฝากพี่น้อง อ่า ต่อไปสำหรับคลิปนี้ ไปแล้วครับบ๊ายบาย